คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปฐมวัฒน์ จันทรศัพท์ ทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ หัวข้อที่จะนำมา พูดคุยกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่อง คอร์รัปชันนะครับ แต่ว่าเป็นการมองผ่านแว่นตาของเศรษฐศาสตร์เครือข่ายครับ เนื้อหาที่ผมนำมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ เป็นงานวิจัยของผม เองนะครับ แล้วก็ทีมงานวิจัยนะครับ ที่ได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ครับ การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ยเสียหายนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ ดังที่เราทราบกันนะครับ เรามีอัตราการทุจริตสูง สูงมากๆเป็นประเทศหนึ่งของโลกนะครับ ตามรายงานของ World Government Indicator ของธนาคารโลกนะครับ อีกทั้งดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันนะครับ หรือว่า Corruption Perception Index เนี่ยนะครับ ซึ่งจัดทำโดย องค์การความโปร่งใสนานาชาตินะครับ Transparency International นะครับ ประเทศไทยเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่คงที่นะครับ นั่นคือยังมีระดับการคอร์รัปชันที่สูงตลอดช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการศึกษาเกี่ยวกับคอร์รัปชันเนี่ยนะครับจึงเป็นที่สนใจในวงกว้างนะครับ ในหมู่นักวิชาการทั่วๆไปนะครับ งานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าเรา scope การศึกษาเกี่ยวกับคอร์รัปชัน มา พิจารณา ในแวดวงทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ งานวิจัย นะครับ เนี่ยมันสามารถจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ได้แก่งานคอร์รัปชันในเชิงของปัจเจกบุคคลนะครับ คือการศึกษาว่าเหตุผลกลใดนะครับ คนจึง บางคนนะครับจึงตัดสินใจคอร์รัปชันหรือกระทำการที่ผิดกฎหมายนะครับ อันนั้นเป็นแนวทางที่1นะครับ แนวทางที่2เนี่ยคือการพิจารณาการคอร์รัปชันนะครับว่าเป็นการบริการชนิดหนึ่งนะครับ เช่นการจ่ายส่วยหรือว่าจ่ายใต้โต๊ะเนี่ยนะครับ เพื่อให้ธุรกิจต่างๆของผู้จ่ายเนี่ยผ่านขั้นตอน ต่างๆของราชการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับลดต้นทุนธุรกรรมและลดภาระขั้นตอนต่างๆในทางกฎหมายนะครับ การศึกษาคอร์รัปชันทั้ง2รูปแบบข้างต้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ในการศึกษาคอร์รัปชันของบ้านเรานะครับเป็นคำอธิบายที่ดีนะครับ ที่ทำให้เราเข้าใจถึงการคอร์รัปชันที่มีขนาดเล็กนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนน้อยๆนะครับ เช่นเงินสินบนที่เรียกเก็บโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ พวกนี้นะครับเก็บในปริมาณที่ไม่มากนะครับแต่เกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับหรือว่าการซื้อขายตำแหน่งในวงราชการซึ่ง มีผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เยอะนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการคอร์รัปชันโครงการขนาดใหญ่ๆ นะครับที่มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากแล้วก็มีความซับซ้อนเนี่ยนะครับ แนวการศึกษา ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับทั้งสองรูปแบบเนี่ยนะครับยังไม่สามารถอธิบายการคอร์รัปชันขนาดใหญ่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ งานวิจัยนี้นะครับ เราต้องการใช้เศรษฐศาสตร์เครือข่ายเนี่ยในการทำความเข้าใจการคอร์รัปชันขนาดใหญ่นะครับที่เกี่ยวกับคนจำนวนมากนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ เศรษฐศาสตร์เครือข่ายคืออะไรนะครับเศรษฐศาสตร์เครือข่ายเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า Network Economics เนี่ยนะครับมันเป็นการมองความสัมพันธ์ของบุคคล ในสังคมเป็นเครือข่ายนะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะนึกถึงเหมือนกับเป็นใยแมงมุมนะครับ แต่ละบุคคลเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนะครับทั้งเชื่อมต่อโดยตรงนะครับหรือว่าอาจจะเชื่อมต่อโดยอ้อมนะครับเช่น เพื่อนฝูงนะครับญาติพี่น้องอันนี้เป็นการเชื่อมต่อโดยตรงของแต่ละบุคคลนะครับในขณะที่ เพื่อนของเพื่อนหรือว่าเพื่อนในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของการเชื่อมต่อโดยอ้อมนะครับ ทีนี้งานนี้นะครับ ทางทีมวิจัยเนี่ยก็เลยเอาแนวคิดเนี่ยเครือข่ายนะครับมาจับกับปัญหาคอร์รัปชันนะครับโดยมองว่าการคอร์รัปชันเนี่ยอยู่มันเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของเครือข่ายนะครับก็คือว่า สมาชิกของเครือข่ายเนี่ยนะครับมีความเชื่อมโยงกันทั้งเชื่อมต่อภายในองค์กรเดียวกันหรือต่างองค์กรก็ได้นะครับหรืออาจจะ ถ้าเป็นในองค์กรเดียวกันเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการเชื่อมต่อภายในแผนกแผนกหนึ่งกับการเชื่อมต่อภายนอกแผนกก็ได้นะครับ การมองปัญหาในลักษณะนี้นะครับมันเหมาะกับการทำความเข้าใจการคอร์รัปชันขนาดใหญ่นะครับที่มีสมาชิกในเครือข่ายหลายคนนะครับทั้งที่อยู่ในองค์กรเดียวกันหรือว่าอยู่ในฝ่ายเดียวกันนะครับแล้วก็ต่างองค์กรหรือว่าต่างฝ่ายก็ได้นะครับ โจทย์ใหญ่ของงานวิจัยนี้นะครับก็คือภายใต้เงื่อนไขใด ที่การคอร์รัปชันในองค์กรเนี่ยจะขยายตัวหรือหดตัวนะครับ เราต้องการรู้ เรื่องนี้นะครับเพื่อนำไปสู่ข้อเสนอในการจัดองค์กรนะครับที่สามารถลดการคอร์รัปชันภายในองค์กรลงได้นะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับการมองปัญหาคอร์รัปชันในลักษณะนี้นะครับยังไม่มีการศึกษาในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศก็เริ่มมีแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับ งานวิจัยนี้นะครับมีวัตถุประสงค์ ใหญ่ๆอยู่2ประการนะครับได้แก่ ประการแรกเนี่ยคือการสร้างองค์ความรู้นะครับเพื่อเข้าใจว่า เครือข่ายนะครับของการคอร์รัปชันเนี่ยสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะครับประการที่2เนี่ยนะครับโครงสร้างขององค์กร นะครับมีผลต่อการคอร์รัปชันอย่างไรนะครับ อะไรคือเงื่อนไขของการขยายตัวและการหยดตัวของเครือข่ายคอร์รัปชันภายในองค์กรนะครับ ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับการใช้ความรู้เครือข่ายและการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ใหม่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ และประกอบกับข้อมูลคอร์รัปชันเนี่ยไม่เป็นที่เปิดเผยในวงกว้างนะครับงานวิจัยนี้จึงเลือกวิธีการศึกษาด้วยการทดลองในห้องคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีนิสิตเนี่ยเข้าร่วมทั้งสิ้นเนี่ย220 คนนะครับ งานศึกษาเนี้ยนะครับมีข้อค้นพบที่สำคัญ 5 ประการดังต่อไปนี้นะครับ ข้อค้นพบประการที่1เนี่ยคือโครงสร้างองค์กรเนี่ยนะครับมีผลต่อการตัดสินใจคอร์รัปชันนะครับเหตุผลเพราะว่าโครงสร้างองค์กรแต่ละแบบเนี่ยส่งผลต่อความน่าจะเป็นในการถูกจับ และผลตอบแทนที่ได้จากการคอร์รัปชันนะครับซึ่งทั้งสองปัจจัยนี้นะครับ ส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมของบุคคลที่อยู่ในองค์กรนะครับ ข้อค้นพบประการที่2ก็คือ การมีเทคโนโลยีในการตรวจตราการคอร์รัปชันนะครับที่ดีขึ้นนะครับไม่สามารถขจัดการคอร์รัปชันให้หมดไปได้นะครับทำได้เพียงลดจำนวนครั้งของการคอร์รัปชันลงนะครับและทำให้ คนในเครือข่ายเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนจากการคอร์รัปชันขนาดเล็กมาเป็นการคอร์รัปชันขนาดใหญ่แทนนะครับ ข้อค้นพบเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ ฝืนกับความรู้สึกนะครับแล้วค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเหตุผลที่เราพบคืออย่างนี้ครับ ตราบใดก็ตามที่ผลตอบแทนเนี่ยยังคงสูงกว่าต้นทุนของการคอร์รัปชันเนี่ยการคอร์รัปชันเนี่ยจะยังคงอยู่เสมอนะครับแต่เมื่อโอกาสของการถูกเปิดเผยมากขึ้นเพราะเทคโนโลยีการตรวจที่ดีขึ้นเนี่ย ทางเดียวที่จะคอร์รัปชันได้คือเครือข่ายของการคอร์รัปชันเนี่ยจะต้องใหญ่ขึ้นเพื่อให้สมาชิกทุกคนเนี่ยช่วยกันปกปิดเครือข่ายนะครับและผลตอบแทนของการคอร์รัปชันเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะครับหรือพูดง่ายๆว่าการคอร์รัปชันเนี่ยจะต้องใหญ่พอให้คนในเครือข่าย รู้สึกคุ้มค่าที่จะกระทำความผิดนะครับนั่นจึงเป็น สาเหตุให้การตรวจตราที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ ช่วยลดการคอร์รัปชันขนาดเล็กลงนะครับแต่ไม่สามารถลดการคอร์รัปชันขนาดใหญ่ลงได้นะครับ ข้อค้นพบเนี้ยนะครับ สนับสนุน งานวิจัยในปัจจุบันนะครับที่ชี้ว่าการรับส่วยหรือติดสินบนเล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้าหน้าที่ระดับล่างนะครับลดลงนะครับในปัจจุบันแต่การคอร์รัปชัน ในโครงการขนาดใหญ่ยังคงอยู่นะครับ ข้อค้นพบประการที่3นะครับก็คือการเชื่อมต่อระหว่างบุคคล หรือแผนกภายในองค์กรเนี่ยนะครับไม่เสมอไปที่จะลดการคอร์รัปชันลงได้นะครับทีนี้ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นการเปิดเผยตัวตนและเครือข่ายของตนต่อบุคคลภายนอกนะครับ หากเราพิจารณาอย่างผิวเผินเนี่ยนะครับจะพบว่าการเชื่อมต่อในองค์กรเนี่ยจะลดการคอร์รัปชันลงได้นะครับแต่ข้อค้นพบเนี่ยบอกว่าไม่เสมอไปนะครับที่การคอร์รัปชันจะลดลงนะครับเหตุผลเบื้องหลังก็คือ การเชื่อมต่อที่จะช่วยลดการคอร์รัปชันลงได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นการเชื่อมต่อที่สามารถเพิ่มโอกาสของการตรวจ ที่สามารถเพิ่มโอกาสของการถูกตรวจพบได้เท่านั้นนะครับ การเพิ่มการเชื่อมต่อที่ไม่เกี่ยวข้องกับ การเพิ่มโอกาส ของการถูกตรวจจับเนี่ยไม่มีผลใดๆต่อทั้งขนาดและจำนวนหรือว่าความถี่ของการคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยการเชื่อมต่อที่เพิ่มโอกาสของการถูกตรวจเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่เปิดเผยต่อบุคคลที่อยู่ภายนอกแผนกหรือฝ่ายหน่วยงานของตนนะครับหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งนะครับ การจัดโครงสร้างองค์กรนะครับจะต้องมีลักษณะที่สามารถตรวจสอบกันเองได้ระหว่างแผนกนะครับที่เราเรียกว่า cross check and balance นะครับ ประการที่4นะครับ ข้อค้นพบประการที่4เนี่ยคือ คอร์รัปชันในองค์กรเนี่ยมักจะเกิดในจุดอับนะครับของเครือข่าย ข้อค้นพบอันนี้เป็นข้อค้นพบที่สำคัญที่สุดในงานวิจัยนี้นะครับ เหตุผลเนี่ยเพราะว่าจุดอับของเครือข่ายเนี่ยนะครับมันปราศจากการเชื่อมต่อที่สามารถเปิดเผยกลุ่มคอร์รัปชัน ต่อบุคคลภายนอกได้นะครับทำให้ลดโอกาสของการถูกตรวจพบนะครับตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับคือ แผนกงานที่เสี่ยงต่อการรวมกลุ่มคอร์รัปชัน นะครับคือตำแหน่งงานที่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะด้านสูงๆนะครับโดยที่บุคคลภายนอกแผนกเนี่ย ไม่สามารถเข้าใจงานนั้นๆได้หรือว่าไม่สามารถเข้าถึงข้อมูล ของแผนกนั้นๆได้นะครับ หรือว่าเป็นงานที่กระบวนการทั้งหมดเนี่ย นะครับอยู่ในมือคนไม่กี่คนนะครับ หากกล่าวอย่างในบริบทของงานศึกษานี้นะครับคือตำแหน่งงานหรือว่าแผนกดังกล่าวเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นจุดอับขององค์กรนะครับซึ่งข้อค้นพบนี้นะครับพยากรณ์ว่า ตรงที่เป็นจุดอับในองค์กรเนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดคอร์รัปชันสูงกว่าจุดอื่นๆนะครับ ข้อค้นพบนี้นะครับ มีส่วน ที่เติมเต็มคำอธิบายงานวิจัยในอดีตนะครับที่ศึกษาคอร์รัปชันด้วยแบบจำลองที่เราเรียกว่า Principal Agent Model นะครับ ที่เสนอว่าโครงสร้างองค์กรที่สามารถลดการคอร์รัปชันลงได้นะครับคือโครงสร้างองค์กรแนวระนาบนะครับ ที่เราเรียกว่า Flat Organization นะครับก็คือลดความเป็นหัวหน้าลูกน้องลงนะครับและเพิ่มการทำงานในลักษณะ เพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับงานวิจัยนี้ให้รายละเอียดมากกว่านะครับในแง่ที่ว่าเหตุผลเบื้องหลังที่ทำให้ โครงสร้างองค์กรแนวระนาบมีความยืดหยุ่นต่อการคอร์รัปชันนะครับเพราะว่า มันเป็นเพราะว่าการจัดโครงสร้างในลักษณะนี้ทำให้จุดอับ นะครับเกิดขึ้นน้อยกว่าการจัดองค์กรในรูปแบบอื่นๆนะครับ ข้อค้นพบประการสุดท้ายนะครับประการที่5นะครับคือ การเพิ่มบทลงโทษนะครับ จะลดทั้งขนาดและจำนวนครั้งของการคอร์รัปชันลงได้นะครับเหตุผลของข้อค้นพบนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ การเพิ่มบทลงโทษนะครับเป็นการเพิ่มต้นทุนของการคอร์รัปชันนะครับซึ่งจะส่งผลต่อ การตัดสินใจเข้าร่วมเครือข่ายคอร์รัปชันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับข้อค้นพบเนี่ยอาจไม่ได้มีความหมายมากนักในการนำไปปฏิบัตินะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยโทษของการคอร์รัปชันในบ้านเรานะครับก็ถือว่าสูงอยู่แล้วนะครับเช่นการไล่ออกนะครับการยึดทรัพย์การจำคุกนะครับซึ่ง พวกเรานะครับคณะผู้วิจัยเนี่ยมองว่าคงไม่สามารถจะเพิ่มบทลงโทษให้สูงกว่านี้ได้นะครับ โอเคทีนี้ ข้อค้นพบทั้ง5ข้อนี้นะครับ นำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายที่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบองค์กรเพื่อรับมือกับ การคอร์รัปชันได้ดังนี้นะครับ ประการที่1นะครับอันนี้ต่อเนื่องจากข้อค้นพบที่ว่าโครงสร้างองค์กรมีผลต่อการคอร์รัปชันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราพบว่าโครงสร้างองค์กรเนี่ยมีผลต่อการคอร์รัปชันไม่น้อยไปกว่าจิตสำนึกของบุคคลนะครับและรูปแบบโครงสร้างองค์กร ต่างๆของภาครัฐ ของไทย ในปัจจุบันนะครับเป็นไปในลักษณะรูปแบบบนลงล่างนะครับที่เขาเรียกว่า top down approach นะครับ มีการจัดโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินนะครับแบ่ง ออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1ได้แก่การบริหารราชการส่วนกลางนะครับเช่น สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงและกรมนะครับส่วนที่2นะครับได้แก่ การบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดและอำเภอนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับเช่นพวก องค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลนะครับ จากรูปแบบโครงสร้างองค์กร ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างองค์กรในรูปแบบนี้นะครับจะส่งผลให้ องค์กรมีการจัดการที่มีระเบียบนะครับอีกทั้งสามารถทำให้เกิดการย้ายตำแหน่งของข้าราชการในส่วน ของภาครัฐได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายระหว่างแผนกหรือโยกย้ายระหว่างพื้นที่นะครับซึ่งการย้ายนี้นะครับจะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการช่วยป้องกัน การคอร์รัปชันผ่านเครือข่ายนะครับที่เปิดเผยต่อคนภายนอกและสามารถตรวจสอบได้นะครับหรือหากกล่าวในบริบทของงานนี้คือก่อให้เกิดการเชื่อมต่อกับหน่วยงานภายนอกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการย้ายตำแหน่งของข้าราชการนะ ของข้าราชการนะครับควรที่จะมี การตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพควบคู่ไปด้วยนะครับไม่เช่นนั้นการย้ายตำแหน่งนี้ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆนะครับดังนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับจึงนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายในแง่มุมของโครงสร้างองค์กรที่ว่าควรมีนโยบายที่ภาคประชาชน และภาคีอื่นๆเนี่ยสามารถตรวจสอบการทำงานขององค์กรภาครัฐได้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่โปร่งใสและสุจริตขององค์กรนะครับ ประการที่2นะครับที่ ได้ประโยชน์จากงานวิจัยจากข้อค้นพบในงานวิจัยนี้นะครับได้แก่ แง่มุมของจุด ในองค์กรที่มีการเกิดคอร์รัปชันได้มากที่สุดเนี่ยนะครับโดยหนึ่งในข้อค้นพบ ของการศึกษานี้นะครับคือจุดอับในองค์กรเนี่ยมีโอกาสเกิดคอร์รัปชันได้มากที่สุดนะครับซึ่ง บริเวณที่เป็นจุดอับ ในองค์กรนะครับในบริบทนี้นะครับหมายถึงแผนกหรือตำแหน่งภายในองค์กร ที่ไม่เปิดเผยการทำงานนะครับหรือทำงานเพียงลำพังนะครับ โดยไม่ต้องมีการทำงานร่วมกับแผนกอื่นนะครับเนื่องจากหากปราศจากการตรวจสอบการทำงานก็มักจะมีโอกาสเกิดการคอร์รัปชันภายในองค์กรได้เป็นอย่างมากนะครับข้อสรุปนี้นะครับได้ตรงกับข้อเสนอ ของงานวิจัยก่อนหน้านะครับอันนี้เป็นงานวิจัยในต่างประเทศนะครับ ที่บอกว่าการส่งต่อข้อมูลต่างๆนะครับมักจะมีแนวโน้มในการส่งต่อ ไปสู่เพื่อนฝูงหรือคนรู้จักนะครับมากกว่าที่จะส่ง ข้อมูลไปยังบุคคลที่ไม่รู้จักนะครับในแง่มุมของเครือข่ายอาชญากรรมนะครับก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับแหล่งข้อมูลต่างๆของการก่ออาชญากรรมหรือว่าการคอร์รัปชันนะครับมักจะมาจากเครือข่ายสังคมที่ใกล้ชิดของตัวอาชญากรเองนะครับ ดังนั้นนะครับหากอาชญากรหรือผู้เข้าร่วมการคอร์รัปชันมีเครือข่ายบุคคลรู้จักที่สามารถส่งต่อข้อมูลได้นะครับอีกทั้งหากเป็นเครือข่ายอีกทั้งหากเครือข่ายนี้เป็น อยู่ในเป็นจุดอับนะครับคือไม่มีการตรวจสอบจากภายนอกนะครับก็จะยิ่งเอื้อต่อการก่ออาชญากรรมหรือการคอร์รัปชันมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในกรณีที่การปรับโครงสร้างองค์กรเนี่ยไม่สามารถทำได้หรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับข้อสรุปนี้นะครับที่ว่าจุดอับในองค์กรมีโอกาสเกิดคอร์รัปชันมากที่สุดเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับต่อการทำงานของ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับสตง. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะครับรวมไปถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.นะครับให้การทำงานในแง่ของการตรวจสอบ การคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ มุ่งเน้น การตรวจสอบไปที่จุดอับนะครับ หรือจุดที่มีการทำงานโดยปราศจากการตรวจสอบจากภายนอก หรือแผนกอื่นๆภายในแต่ละองค์กรนะครับอันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ข้อสรุปอันนี้นะครับมันอาจจะ เป็นประโยชน์กับหน่วยงานที่ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับโดยในกรณีที่เขามีทรัพยากรจำกัดหรือว่ามีเวลาที่จำกัดในการเข้าไปตรวจเนี่ยนะครับจุดแรกที่ควรจะเข้าไปตรวจเนี่ยก็คือ ตรงแผนกที่มันเป็นจุดอับ ภายในองค์กรนั้นๆนะครับ ข้อเสนอแนะทางนโยบายประการที่3นะครับได้แก่ แง่มุมของการควบคุมดูแลการคอร์รัปชันที่ดีขึ้นนะครับ ข้อค้นพบอันหนึ่งนะครับก็คือการตรวจสอบการคอร์รัปชันที่บ่อยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดการคอร์รัปชันลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันนำไปสู่ข้อเสนอ ที่สำคัญก็คือว่านโยบายที่สามารถช่วยส่งเสริม การเพิ่มการตรวจสอบการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มต้นทุนในการเรียนรู้การคอร์รัปชัน นะครับ อาทิเช่นการนำเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนนะครับมาใช้ในระบบการจ่ายเงินภายในองค์กรนะครับซึ่งจะเป็นการช่วยบันทึกเส้นทางการเงินให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบและติดตามได้ว่ามีการใช้จ่ายเงินไปที่ใดนะครับและผู้ใดบ้างนะครับเป็นการช่วยกันตรวจตราสอดส่องการคอร์รัปชันจากทุกภาคส่วนภายในองค์กร ที่มีประสิทธิภาพอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นโยบายการส่งเสริมการเพิ่มการตรวจสอบ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนี้นะครับมีข้อควรระวัง ประเด็นสำคัญคือว่าการเพิ่มการตรวจสอบการคอร์รัปชันเนี่ย นะครับจะเป็นผลดีนะครับในการลดการคอร์รัปชันขนาดเล็กลงนะครับแต่ว่างานวิจัยนี้ชี้ชัดว่านโยบายนี้นะครับอาจจะไม่ส่งผลต่อการคอร์รัปชันขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากการคอร์รัปชันขนาดใหญ่เนี่ยอาจมีเครือข่าย จำนวนมากที่ร่วมกันปกปิด เครือข่ายของตนนะครับ จากข้อเสนอแนะนโยบายที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ข้อเสนอแนะที่สำคัญที่สุดของงานวิจัยนี้คือโครงสร้างขององค์กรนะครับมีส่วนเอื้อหรือจำกัดการคอร์รัปชันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดองค์กรเพื่อลดจุดอับของแผนกหรือฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแผนกหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับงานในเชิงเทคนิคหรืองานเฉพาะด้านนะครับที่ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนนะครับแนวทางการลดจุดอับในองค์กรก็คือการสลับสับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ในแผนกหรือในฝ่ายนั้นๆนะครับ หรือกล่าวในบริบทของโครงสร้างการบริหารงานราชการในปัจจุบันก็คือจำเป็นต้องมีการโยกย้ายระหว่างแผนกหรือฝ่ายที่อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ดังนั้นการนำผลการศึกษานี้ไปปฏิบัติในองค์กรเนี่ยจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างขนาดใหญ่ขององค์กรนะครับ แม้ว่าข้อสรุปจากงานนี้นะครับจะน่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ว่างานวิจัยนี้ก็ มีข้อจำกัดบางประการนะครับ ได้แก่นะครับการที่1นะครับงานวิจัยฉบับนี้นะครับมุ่งเน้นไปที่การศึกษา การคอร์รัปชันแต่เพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้คำนึงถึงผลของโครงสร้างองค์กรต่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานนะครับการนำผลการศึกษา ของงานวิจัยนี้ไปใช้จึงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งนะครับและจำเป็นต้องมีการศึกษาให้รอบด้าน กว่าเพียงด้านคอร์รัปชันแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับที่เปิดโอกาสให้ผมและทีมวิจัยเนี่ยได้ศึกษาในหัวข้อที่ใหม่ๆเช่นอย่างเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังภายในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับหมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับขอให้ผู้ฟังกลับมาติดตามได้ใหม่ ในวันพุธหน้านะครับทางจุฬาเรดิโอพลัสของเรานะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ